ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ จริงครับ ไม่ใสเปล่าๆครับ ร้อนด้วยตอนนี้ ส่วนข้างล่างนะครับ เขามีแต่ทะเลกรุงเทพอันนี้ทะเล ปทุม นะครับ ตกแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำขังแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องสู้กันไป นะครับ ครับทางใครทางมัน ว่าไงบัง
คนละล็อกเหรอ
ใช่เนี่ยถอยเดี๋ยวตรงนี้แห้งเลยนะเอาก็ล็อกใกล้ๆผมเนี่ยพี่โชคบอกให้แบ่งกัน
นะ
ครับ
พี่ศักดิ์ไม่ลง
พี่ศักดิ์เขาไม่ลงเขาไม่มีของ ส่วนบังอ่ะ
ก็นี่เลย
เออเดี๋ยวก็เสียบข้างๆผมนี่แหละ แบ่งๆกันไปพี่โชคบอกคนละล็อกละล็อกถ้าบังก็อยู่นี่ดีดิถ้าด้านข้างอะมันแห้งมาก็ลงได้ไง เราก็จ่ายแค่ล็อกเดียว
ไม่ก็ปล่อยแม่งไปก่อน
ปล่อยไปก่อน
400 กว่าเลยนะ
นั่นแหละ ตอนเช้าก็100ละ